กลับมาก็ได้รับข่าวดีอยู่2เรื่อง นะครับ ไม่เป็นไรครับเรื่องแรกแอดมินขอถาดสวยๆ1ใบ ได้รับข่าวดีนะครับเรื่องแรก นี่เลย เอาละ ต้องได้ เนี่ย ทำการวิจัยกันบ้างละใกล้แล้วล่ะ
มาแล้วอาจารย์ฟั่น
นี่เพื่อนๆ เหรียญอาจารย์ฟั่น บล็อกไม่มีงามเอก บล็อกไม่มีงามเอก ก็คือต้องบอกครับว่าเหรียญอาจารย์ฟั่น บล็อกไม่มีงามเอกเนี่ย ผมมีความมั่นใจ ว่าเป็นพระแท้ นะครับแต่พอเวลาคนบอกว่าไม่มีงามเอกเก๊ผมก็ไม่รู้ว่าคนแรกที่พูดคือใครที่บอกว่าเก๊นะ แต่ผมว่าไม่เก๊ครับ แล้วพอ เราฟังว่าเก๊ เราก็จะไม่สนใจละ
ไม่หาข้อมูล
แต่พอเราคิดว่าเอ้ย อาจจะแท้ เนี่ยแหละครับ อันนั้นเดี๋ยวให้เจ้าโอมให้เจ้าแบงค์ไปใส่กรอบให้ด้วยเอาใส่สินด้านบนออก พอเราคิดว่าอาจจะแท้ เนี่ยแหละครับจะทำให้เราอยากหาข้อมูล ซึ่งผมเชื่อว่าไปหาข้อมูล ยังไงก็ต้องเจอ นะ ผมก็เก็บไว้ หลายเหรียญมีทั้งเหรียญที่ เขาเรียกว่าอะไรคมและไม่คม การสร้างพระโดยใช้บล็อกเดิมของอาจารย์ฟั่นเนี่ย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
ท่านดังตั้งแต่มีชีวิตอยู่ ฉะนั้นคนที่ขออนุญาตจัดสร้างต้องมีเยอะ
นะครับคราวนี้เหรียญนี้ นะผมมีความเชื่อว่า นะครับที่ เขาใช้ชื่องามเอกไม่ได้เนี่ยเพราะคณะจัดสร้าง คนละคน พอคณะจัดสร้าง นะครับเป็นคนละคน ก็ไม่สามารถจะใช้ชื่อ นะผู้จัดสร้าง คนเดิมได้ เหมือนกับไปใช้ลิขสิทธิ์เขาไม่ได้ แต่ทางโรงงานน่ะ เขามีการถอนบล็อกครับ ก็คือ นะใช้บล็อกเดิมมาถอนแล้วก็ขุดคำว่างามเอกออก เพื่อนๆว่าธรรมชาติเลยนี่เป็นเหรียญแท้ไหมล่ะ ดูเส้นนะฮะ คุณอาจคุณรู้ว่าวันนี้ผมมีอะไรมาอวดคุณ
อะไรเอ่ย
เอาไปส่องให้เรียบร้อยก่อน
มายังไงเนี่ย
มีรอยแกะพาด
โอ้โห
นี่อันนี้คือหนึ่งบล็อก อีกบล็อกหนึ่ง โอ้โหแค่เห็นผิวก็สยิวแล้วครับ
ปิดเตานี้แค่อาบนี่ก็ ไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนาะ อาบนี่เกิดจากทีแรกแน่เลย มันขาดแล้วองค์นี้
เนี่ยครับเพื่อนๆ ฉะนั้นนะ ผมบอกเลยครับว่านี่คือเหรียญแท้ เพื่อนๆว่าแท้ไหม
เอา
แล้วมีบล็อกแบบ ไม่คมเท่านี้ด้วยนะ โหแต่ เนี่ย
เนี่ยดูตัวหนังสือเด็ดูเส้นผมหลวงพ่อเด็ ดูพื้นผิวเด็ ทีนี้ขออนุญาตดูตัวตัดนิด ตัวตัด
แต่ตรงยุค
แน่เห็นไหม เห็นไหมตัวตัดพระแบบลักษณะนี้เป็นตัวตัดประมาณปี10ตั้งแต่ 2500 ถึงปี 20 จะเป็นตัวตัดลักษณะนี้
คือคนที่ดูพระเป็นน่ะ เขาต้องบอกว่าเขาต้องรู้เนี่ยมันคือเหรียญแท้มันเป็นบล็อกสดครับมันบล็อกจริง เนี่ยมันเป็นการแกะบล็อกนะจริงเห็นไหมดูไหมดูในใบหูครับ
ดูในลูกตาหลวงพ่อเด็ เป็นมิติเลย
เดี๋ยวคงได้ทำการวิจัยกัน เนี่ยผมมีเหรียญอาจารย์ฟั่นเนี่ยราวๆ50เหรียญละ สวัสดีครับเดี๋ยวคงได้ทำการวิจัยกันแล้วก็วันนี้มีพี่ชายท่านหนึ่งพี่สุพนัท ส่งพัสดุมาให้ผม เป็นสมุด
สมุด
แล้วมีอะไรที่มาประกอบกับสมุดอีก โอ้โหนะฮะ แล้วเขาเขียนแน่นอนนะนี่ เรื่อง เล่า เบี้ยแก้ นี่เอาง่ายๆนะ เรื่องเล่า เบี้ยแก้วัดกลางบางแก้ว
อืม
แน่นอนไหม นะ นี่ ขอ นะ อันนี้เขาจะเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย นะอันนี้ให้อาจารย์โอ๊ตบางแพ แต่อันเนี้ย นะครับ เขาจะเขียนว่า ขอ อะไรสักอย่างใจเย็นมอบก็ไม่ใช่ นะ แต่เนี้ยเรื่องเล่าเบี้ยแก้วัดกลางบางแก้วให้อาจารย์โอ๊ตบางแพขอบคุณมากครับพี่สุพนัท นี่ อันนี้น่าสนใจนะครับ นี่เขาเขียนเองจากประสบการณ์ของเขาเลยนะ
อืม
เขาเขียนว่าวัดกลางบางแก้วเป็นวัดเก่าแก่โบราณตั้งแต่ครั้งอดีตตั้งแต่ยุคอยุธยาตอนต้น เขาก็เขียนมาปุ๊บนี่ ถึง สถูปเจดีย์เก่าแก่ที่อยู่ด้านหลังอุโบสถ เนี่ย เขาก็เขียนมา คิดดีครับว่าแรงบันดาลใจของผู้ที่จะเขียน เรื่องราวเกี่ยวกับเบี้ยแก้วัดกลางได้ขนาดนี้
อืม
เขา รัก
ใช่และต้องมีประสบ
ศาสตร์วิชาวัดกลางขนาดไหน
แล้วต้องมีประสบการณ์มากพอสมควรทีเดียว
เขาบรรยายหมดเลยว่าเขาใช้หนังสือตัวสีแดงเขียนว่าปู่เพิ่มทำเบี้ยไม่มีเลิกแบบปู่บุญปู่บุญทำเบี้ยมีเลิก
ใช่
การขอเบี้ยปู่เพิ่มโดยผู้ขอ ต้องเตรียมวัสดุโดยสามารถจัดซื้อ ได้ตามร้านสังฆทานตลาดท่านาพร้อมดอกไม้ธูปเทียนเขียนชื่อใส่ในถาดแล้วนำมาขอหลวงปู่เพิ่มท่านจะทำให้คนละ1ตัวเท่านั้น
อืม
หากมากกว่า จะถามว่าเอาไปทำอะไรมากนัก ส่วนมากจะบอกว่า เผื่อคนในครอบครัวบ้างท่านก็ทำให้ไปแต่อย่างมากก็ไม่เกิน 2-3 ตัว
ต่อหนึ่งครอบครัว
ใช่ เนี่ยเขาเขียนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับ การทำเบี้ย นี่มีกล่าวถึงโรงงานไทยโทเลด้วยนะ
อ่าโทเลนี่คือ
เบี้ยโทเลไง
มีชุดหนึ่งที่ขออนุญาตจะสร้างไว้โรงงานขออนุญาตจะสร้าง
หมายความว่า ทางวัดอ่ะการเอามาให้เนี่ย ทางวัดจะมีแต่ห่วงให้
ใช่
มีลวดขดเป็นห่วงให้
ม้วนไปให้
แต่ทาง อย่างทางโทเลเนี่ยเขา ทำห่วงมาให้เองเป็นห่วงกับตาเลศ
อืม
แล้วตอกโค้ดโทเล
เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ นี่ เคยสอบถามข้อมูลว่าสร้างราว300กว่าตัวเนี่ยเบี้ยโทเลนะ
อืม
หลวงปู่เพิ่มได้จัดหาวัสดุทำเบี้ยแก้มาเนี่ยตามร้านขายสังฆภัณฑ์ตลาดท่านาเช่นปลอด
แสดง อืม
และตัวเบี้ย ผู้ช่วยตีเบี้ยบวกท้าหุ้มในช่วงปี15ขึ้นมาแล้วรวมถึง นะข่าวสร้างเบี้ยโทเลถือว่าเป็นชุดใหญ่มากที่สุดในคราวเดียวกันผู้ช่วยจะมีอาจารย์เชง เนี่ยนะอาจารย์เชง อาจารย์เจืออาจารย์คงสัญญายังอยู่
อืมอาจารย์คงยังอยู่
อาจารย์ตึง มีแม่งานหลักคือพระประหลัดใบ
อืม
ถ้าเป็นพระประหลัดนี่คือเป็นตำแหน่งฐานานุกรมของเจ้าคณะอำเภอนะ
อืมใช่
พระประหลัด ถ้าว่าประหลัดพระสมุพระประหลัด
อ่า
พระใบฎีกาเนี่ยคือฐานานุกรมอันนี้เป็นสมณะอะไรตำแหน่ง
พระประหลัด ฉายาท่าน
โดยผู้เพิ่มจะ เป็นผู้เสกประหลอดกอกประหลอดและ กดอุดกำกับปิด นี่ นะครับอ่ะเรื่องราวก็เล่ามา จนถึงปี18ทำแบบไหนปีต่อมาทำแบบไหน เนี่ย
โอ้แสดงว่าเขาใช้เวลาหาข้อมูลนานมาก
เบี้ยแก้ยุคประหลัดใบนะอาจารย์ทองใบคุณวีโร
อ่า
ประวัติอาจารย์ใบเป็นยังไงทำ ท่านมีหมดเลยดูดิครับ เบี้ยแก้อาจารย์เชงจันทูปะโม
อืม
คือเขาอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น
อ่า รู้กระทั่งปีเกิดรู้อะไรหมดเลย
รู้ประวัติว่าเกิดปีอะไรบวชโดยใคร
อ่า
บวชเนน นะบวชพระปีอะไร นะครับเบี้ยประหลัดใบจำนวนเบี้ยปู่เพิ่มบวกประหลัดใบนี่ อาจารย์ตรึงตีเนตร
อืม
หลานหลวงปู่เพิ่ม
ใช่ใช่
แล้วมีอาจารย์อีกองค์ด้วยนะ
ยุคเดียวกับอาจารย์ตึง
ที่ไปเป็นเจ้าอาวาสอื่นวัดอื่นก่อนนะวัดถูกนิมนต์ไปเป็นเจ้าอาวาสวัด บางแก้ว
อืม ยุคเดียวกับอาจารย์ตึงองค์นี้ยุคเดียวกับอาจารย์ตึง
นี่ครับการจานเนี่ยการจานธรณีณทรงธรณีทุกสิ่งทุกอย่าง เบี้ยแก้ปู่เจือปิยะศรีโล
อืม
ผมคิดว่าผมอยากอ่านมากถ้าผมอ่านหมดเนี่ยผมต้องเป็น นะครับ นี่อาจารย์สืบวัดสิงห์
อืม
มหาไพบูลย์อาจารย์สำราญวัดสง่างาม
อืม
เนี่ยใครที่มาเรียนแม้กระทั่งเนี่ยพระมหาสุรศักดิ์ก็มาเรียน
อ่า พระมหาสุรศักดิ์เรานี่สมุทรสงคราม
ใช่ เนี่ยกล่าวถึงวัดใหม่สุคนธารามละเอียดมากอาจารย์เอกนี่ครับ เป็นการบันทึกความเชื่อมโยงระหว่าง นะพ่อกันพ่อชุ่มพระประโทนกับปู่บุญวัดกลางบางแก้วเขาเป็นการบันทึกที่ละเอียดมากจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งยันที่ใช้ลงเบี้ย
อืม ต้องใช้เวลานานมากนะกว่าจะหาข้อมูลได้ขนาดนี้
นี่พี่สุพนัท ด้วยความศรัทธาเขาเขียนมาให้เบี้ยแก้สายอาจารย์คงสัญญา เนี่ยกล่าวถึงการลงรักชุบรักด้วย นะครับอันนี้ ต้องบอกว่า2เล่มเต็มๆ ที่ นะมีกล่าวถึงหลวงพ่อมานิตด้วยหลวงพ่อมานิตนี่ไปอยู่วัดศรีสะทองซึ่งเป็นศิษย์สายวัดกลาง เนี่ยอะไรที่สำคัญท่านจะเขียนด้วยปากกาสีแดงทิ้งไว้ให้ผม ผมคิดว่า เป็นอะไรที่ทรงคุณค่ามากเนี่ยแล้วมีการถอด นะหัวใจ คาถาไว้หมดเนี่ยนะเอกะยักขาไหมเลขหนึ่งเนี่ยเอกะเอกแปลว่าหนึ่งเอกะยักขา9นะนวะหรคุณนะ9คือนวะหัวใจนวะหรคุณอสังวิสโรปุสะปะพะ นะ5ปัจจะ นี่นะปัจจะพรหมา5เนี่ยนะลงปัจจะธรรมมา2นะ เสภุเสวะ นี่นะครับ นะ8อัฏฐะอรหันตานะ5นะโมพุทธายะนี่แม่ธาตุใหญ่ ผมว่าเป็นตำราที่ละเอียดมาก ลงยันองค์พระทั้งสองด้านเนี่ยมะอะอุเนี่ยมะ อะอุมะตัวแรกมะกาโลอะคืออะกาโล3อุกาโลอันนี้คือตำราเห็นไหมเนี่ยยันที่คุณเห็นเนี่ยเป็นยันสามป้องที่เรียกตุ๊กตาเนี่ยนะคือหัวใจนะครับยันองค์พระเนี่ยลงมะอะอุมะย่อมาจากมะกาโลอะอะกาโลอุอุกาโล นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับพระเวทจริงๆ นะ ยันองค์พระปัทมังนะลงหลังลูกหินยันเนี้ยทำไมถึงเรียกนะปัทมังนะครับเป็นยันมงยันอะไรยันมนจินดา นะเขาเขียนลงนะนะกาโลโหติสัมภโวนี่จงมาบังเกิดเป็นนะโมโมกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นโมพุทธพุทธกาโลโหตินะสัมมโวจงมาบังเกิดเป็นพุทธเนี่ยคือคาถาในการจารและกำกับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่อง ตำราของเบี้ยแก้ ไม่เท่านั้น ประกอบกับ นะฮะ ให้มันเก็บเลยลูก พี่เขายังส่งภาพถ่าย วัตถุมงคลในพิพิธภัณฑ์ณตอนนั้น นี่ มาให้ผมด้วยผมไม่รู้จะขอบพระคุณยังไงครับ ใครที่ ไม่เคยรู้ว่าในอดีต ในพิพิธภัณฑ์วัดกลางมีพระอะไรอยู่บ้าง นะครับ ใครที่ไม่เคยรู้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง เนี่ยเราก็จะได้รู้กันครับ หลวงปู่บุญสร้างพระเนื้อดินตั้งแต่ปี 2442ผมชอบนะ ผมขอบคุณวิสุพนัทมากๆอะ ผมกลับมาเจอข้อมูลเนี่ยผมบอกนะ